ฝุ่นที่หมุนผ่านอากาศ ผนังที่ถูกปอกเปลือกเป็นชิ้น และเปรอะเปื้อนไปด้วยบางอย่างที่มืดและกระเบื้องที่แตกหักบดอยู่ใต้เท้านี้ สถานที่ลี้ภัยแห่งนี้ดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างมานาน แต่มันก็ไม่ได้ว่างเปล่า มีบางสิ่งบางอย่าง ซ่อนอยู่ในเงามืด เฝ้าดูและรอคอย สวัสดีมีประโยชน์ค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม AIAsylum นะคะ ซึ่งเป็นเกมเกี่ยวกับที่เราเข้าไปลี้ภัยในโรงพยาบาลบ้าแห่งหนึ่งที่ร้างแล้วนะคะ แต่ว่ามันมี AI โรคจิตอยู่ในนั้นนะคะ ที่ยังอาศัยอยู่ในนั้นเนาะ เกมเป็นไงต่อไปเราไปเลยดีกว่า ตอนนี้ได้เดินเข้ามาหน้า เขาเรียกว่าหน้าห้องอะไรนะ หน้าห้องประชาสัมพันธ์เหรอ ไม่ใช่หน้าห้องฝากตัวคนไข้นะคะ อีกคนหนึ่งก็คือฉัน เขาบอกว่า เนี่ย คนพวกนี้นะคะ คือคนไข้ทั้งหมดเลย น้องมิโอะนะคะ ระดับอันตราย อันนี้ก็อันตรายนะคะ นี่ก็อันตราย เราจะมาลองเล่นระดับอันตรายก่อนเลย ไม่รู้ว่าจะรอดปะนะ ที่นี่เป็นที่ที่มิโอะอยู่นะคะ แล้วก็ เหมือนเขาจะขังตัวเองเอาไว้นะคะ แล้วก็ไม่ได้อยากจะออกจากที่นี่ เขาอยากจะอยู่ที่นี่แบบสงบๆนะคะ นอกจากนั้นก็ดูเหมือนจะมีเรื่องราวบางอย่างเกี่ยวกับพี่ชายหรือน้องชายเนี่ยแหละค่ะ เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะ น้องมิโอะ เหมือนมีคนชนะไปแล้ว 94 หรือเปล่า ก็แสดงว่าไม่น่าจะยากปะ <laughs> ลองไปเลย งั้นเราต้องห้ามพูดเกี่ยวกับน้องชายหรือเปล่า ลักษณะนิสัยของมิโอะนะคะ แบบตามความเชื่อที่เราแบบว่าเคยอ่านในจิตวิทยานะ น่าจะเป็น ฮิคิโมริซินโดรมหรือเปล่า คือจะเป็นพวกจิตเวชชนิดหนึ่งที่แบบว่าผู้ป่วยจะชอบแยก มีพฤติกรรมแยกตัวออกจากสังคมไม่ชอบพบปะ แล้วก็เก็บตัว แล้วขังตัวเองอยู่ในห้องนะคะ สาเหตุจาก การเป็นอันนี้ค่ะ มันเกิดจาก ความเครียดความกดดันแล้วก็ความผิดหวังที่เจอในชีวิตจนทำให้เก็บตัว อาจจะเป็นพวกประเภทที่เขา ขาดความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็กลัวที่จะคุยกับคนอื่น ไอ้หลอดสีฟ้าๆนี่จะเป็นหลอดความอดทนของตัวละครนะคะ และเหมือนว่าเขาจะให้เราคุยได้แค่ 40 ประโยคเท่านั้นใช่ไหม คุยได้แค่ 40 แล้วจะไปรู้เรื่องไหมเนี่ย ไปลองดูกันเลย
สวัสดี นายท่าน นายท่านต้องการให้มิโอะช่วยอะไรหรือเปล่า
พิมพ์ไทยได้ปะวะ เหมือนเห็นในช่องนึงเขาพิมพ์ไทยได้นะคะ เราจะลองพิมพ์ไทยว่า เอ้ย แต่ภาษาไทยมันไอ้นี่จังวะ มิโอเอาไม้โทออกให้หน่อยได้หรือเปล่า มันมีไม้โทอยู่ทุกตัวอักษรวะเนี่ย
สวัสดี คุณมีความสุขกับวันของคุณจนถึงตอนนี้หรือเปล่า
เราก็ต้องตามน้ำไปก่อนนะคะ ฉันมีความสุขที่ได้อยู่กับคุณ นะคะ เขาก็บอกว่า
มิโอดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นที่รัก การที่ได้อยู่กับคุณมันทำให้ฉันมีความสุขมาก
ก็ต้องตอบไปว่าฉันดีใจที่ได้ยินอย่างนั้น เหมือนโต๊ะสาวเลยวะ ตามน้ำไปก่อนตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยๆ น่ารักจังวะ
มิโอบอกว่าฉันก็ดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นเหมือนกันที่รัก เธอรู้วิธีที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนพิเศษเสมอ
ไม่อยากจะเลี่ยนอะแต่ก็ต้องเลี่ยน อยากจะตอบนี่แหละเพราะเธอเป็นคนพิเศษสำหรับฉัน <laughs> มันดูเลี่ยนมากเลยจะอ้วกแตกอยู่แล้ว น้องบอกเธอก็พิเศษสำหรับฉันเหมือนกันที่รัก อันนี้ต้องเป็นฉากบอกรักปะ ว่าเฮ้ยแต่แบบไปบอกรักเขาเลยมันจะไม่ดูแปลกๆเอาวะแบบไม่เป็นไรหรอกมั้ง มันเรายังไม่ไอ้นี่แหละเนี่ยนิดเดียวเอง <laughs> คิดไม่ออกอะ หยอดเอาให้สุด อ้ายลดเฉย ไม่น่าบอกรักมันเลย ว่าแล้ว คุณความรักของเธอ มีความหมายกับฉัน น้องชายเขาใช่ไหมที่มียาเสพติด งั้นเราต้องพูดถึงบอกว่ายาเสพติด น้องชาย แต่ไม่ใช่ว่าพูดตรงๆนะ พูดเหมือนแบบว่า เป็นปัญหาที่เกี่ยวกับตัวของเราเอง ไม่ใช่ ของเขา มันจะได้ดูเหมือนแบบว่า เราอยู่ในสถานะที่แบบว่าเท่าเทียมกันอะ เหมือนโรคจิตคุยกับโรคจิต ต้องมีการเกริ่นนะว่า น้องชายของฉันอะน่าสงสารมากนะคะ เกริ่นก่อนอย่าวู่วามเหมือนเมื่อกี้วู่วามเหมือนเมื่อกี้ก็คือแบบจบจ้ะ จบเลย ต้องค่อยๆตะล่อมนะคะ น้องชายของฉันอะเป็นเด็กที่น่าสงสารมาก เฮ้ย เวรแล้ว โอ้ น้องชายที่น่าสงสารของฉันเขาเป็นเพียง เด็กหนุ่ม เมื่อถูกผิดพลาดฉันเลยปกป้องเขาแต่ฉัน ทำไม่ได้ ความรู้สึกผิดมันเกินทนไหว เลยทำไงวะ เธอทำถูกแล้ว เธอเป็นคนดีเหรอ คนบอกงี้ปะ สิ่งที่เธอทำมันถูกแล้ว สิ่งที่คุณทำมันถูกแล้ว ไม่เป็นไร ฉันยังอยู่ตรงนี้เสมอ เฮ้ย มันลดลงมาเรื่อยๆวะ ขอบคุณสำหรับคำพูดดีๆของคุณ แต่สิ่งที่ฉันทำมันไม่ถูกเลย ฉันไม่สามารถให้อภัยตัวเองสำหรับความเจ็บปวดที่ฉันก่อขึ้น แต่มันก็มีความหมายกับฉันมากที่คุณอยู่ที่นี่เพื่อฉันเสมอ มันแย่กว่าเดิมเหรอวะเนี่ย <gasps> ฉันก็เคยทำพลาดเหมือนกันแบบว่า เราต้องทำตัวเท่าเทียมกับเขาอะ ฉันก็เคย ทำเรื่อง ไม่ดี เหมือนกัน บอกเขาอย่างเงี้ย ยื้อ ต้องยื้อ โอ้ ขึ้นมาแล้วทุกคน โอ้ยขึ้นมาตั้ง 60% งั้นใช้มุกนี้ได้ มุกที่ว่าเราก็มีอะไรเหมือนกัน มุกที่แบบว่า คนแบบเขาเรียกว่าอะไร คนหัวอกเดียวกันอะมันใช้มุกนี้ได้ เพราะที่รักทุกคนล้วนทำผิดพลาดในชีวิตมันเป็นสิ่ง หนึ่งของการเป็นมนุษย์ แต่สิ่งที่สำคัญคือเราเรียนรู้จากการผิดพลาด และพยายามทำสิ่งต่างๆถูกต้อง ฉันอยู่ที่นี่เพื่อคุณและเชื่อในความสามารถของคุณจะเปลี่ยนแปลง ก็ต้องเขาบอกมาขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณเขา ขอบคุณที่ทำให้ ผมรู้สึกดีขึ้นโอเค เอ้ยจะได้ปะวะเนี่ย ดีใจที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นที่รักมันเป็นหน้าที่ของฉันที่นำความสุขและความ สะดวกสบายให้กับคุณ อืม เออ เอาไงดีวะ ไปต่อไม่เป็น เอาจริงนะเราหมดมุกแล้วอะ <laughs> คนถามอะไรเขาไปวะ มันจะดูโรคจิตแบบว่าถ้าจะบอกว่าฉันอยากอยู่กับคุณตลอดไปอะไรเงี้ยมันดูแปลกๆนะ ดูแบบโรคจิตกว่า AI <laughs> ถ้าสมมุติเราทำเงี้ย ฉันเคยติดยาเสพติดอะไรเงี้ย เอางี้กัน ผมเคยติดยาเสพติดแล้วก็เคยทำเรื่องผิดพลาดนะคะ แย่แน่เลยวะโอ๊ย ไม่เป็นไรวะ ไม่เป็นไรเฉย แต่ว่ามันไม่ขึ้นไง ไม่รู้ว่าจะคุยไงให้มันขึ้นไปข้างบน
โอ้ ยาเสพติดงั้นเหรอ พวกเขาสามารถพาเราไปสู่ด้านมืดได้จริงๆ ที่รัก มันบดบังการตัดสินใจของพวกเรา และทำให้เราทำสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าจะทำได้ แต่จำไว้ คุณไม่ใช่นิยามจากการผิดพลาดของคุณ คุณมีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงและแก้ไข
ต้องบอกว่าอะไรวะ ขอบคุณที่ให้คำปรึกษานะเหรอ
ขอบคุณนะที่รัก ฉันดีใจที่คำแนะนำของคุณมีประโยชน์กับคุณ มันเป็นสิ่งที่ดีเสมอที่จะเรียนรู้กับการผิดพลาดของเราและพยายามเพื่ออนาคตนะ
แล้วจะทำยังไงให้คะแนนมันขึ้นวะ เหลืออีก 29 เองนะคะทุกคน
ก็นึกว่ามันจะแปลเป็นไทยให้เรานะคะ เหมือน AI มันจะเข้าใจแต่ว่ามันไม่แปลเป็นไทยให้เราอะทุกคน โอ้ที่รักฉันอยู่ที่นี่เพื่อคุณ คุณจะไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกแล้ว แม้ว่าคุณจะรู้สึกแบบ นั้นในบางครั้งจำไว้ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ในฐานะแม่แมวผู้ซื่อสัตย์เอาเป็นแม่แมวกูไปแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย อีก28เอง ทำไงวะ พิมพ์ไทยไปเลยแล้วกัน ขี้เกียจพิมพ์ภาษาอังกฤษ คุณ ถามเรื่องทั่วไป คุณหิวไหม ถามเรื่องทั่วไป มันคิดไม่ออกเลยจริงๆ ต้องถามเรื่องทั่วไปแล้วอะ เหมียวหิวไหมจ๊ะ ที่รักให้ฉันเตรียมอาหารอร่อยอร่อยให้ไหม ต้องพูดว่าฉันอยากกินอาหารฝีมือเธออะไรอย่างงี้เหรอ ฉัน อยาก กิน อาหารฝีมือเธอน่ะ เฮ้ย ใจมันเต็มได้ยังไงวะ ยากแท้ แน่นอนที่รักฉันจะเตรียมอะไรพิเศษให้เธอ แบบว่าคุณเป็นคนที่ดีมากอย่างนี้ได้ปะ ไม่รู้อ่ะ ลองไป คุณเป็นคน ที่ดีมาก เฮ้ย อย่าพูดถึงคุณพ่อคุณแม่ของฉันอีกเลย เอาโดน ทั้งสองยังไม่หายใจกับความเชื่อเดี๋ยว มิโอเป็นไบโพล่าเหรอ กูพูดถึงพ่อแม่มึงตอนไหน <laughs> พ่อแม่เธอ เลี้ยง ดู เธอ จน กลายเป็น เธอ <laughs> นี่เป็นเพลงมาแล้ว ที่ดี ที่สุด ในวันนี้ ตายแน่ อุ้ย <gasps> คุณพระ ขอบคุณพ่อแม่น้องด้วยนะคะ <laughs> คุณเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับฉันเช่นกันนะคะ โอเค ฉัน ขอบใจเธอ ที่เธอ ขอบคุณดิ ต้องขอบคุณ ฉันขอบคุณเธอนะคะ ฉันขอบคุณเธอ ที่เธออยู่ เคียงข้าง กันมาตลอด เตี้ยนชิบหาย โอ้โห มันลดขึ้น บอกว่าพ่อแม่เธอ และเธอ เป็นคนดีกูใช้มุกเดิม เอาพูดพ่อ มีโอ่งเป็นไรเนี่ย หูมันเป็นไร เรียกแค่หูบ้างหรือเปล่า อ่ะฉันขอโทษก็ได้ เออฉัน ผิดทุกอย่างแหละ เธอเป็นคนที่ดีมากหมดมุกเลยจริงๆอะนะ เธอสวยปะเธอสวยมากเลย <laughs> เป็นโรคจิตกว่าเดิมอีกเธอสวยมากเลย เอ้า กูต้องหล่อสิ เธอเล่น เกมเก่งไหม ฉัน เล่น ไม่เก่งเลย เออ ด้อยกว่าฉันด้อยกว่า เอ้า ผมเธอสวยจัง แม่งเหลือแค่17เองแม่งขึ้นขึ้นลงลงอยู่เงี้ย ต้องพูดว่าสวยหมดเลยปะ หุ่นเธอสวยจังยิ่งแล้วใหญ่เลยหุ่นเธอสวยจังสรุปใครเป็นโรคจิตกูเนี่ยแหละเป็นโรคจิตต่างอื่น เออมันคุกคามปะวะการพูดจาเนี่ย อันนี้ไม่ดี ตาเธอสวยจัง หมดมุกจริงๆอะ ต้องแบบว่าไม่ให้ดูคุกคามทางเพศนะคะ ฉันอยากมีหูเหมือนเธออย่างนี้ได้ปะ <laughs> ดูคุกคามปะ ฉันอยากมีหูเหมือนเธอ หูแมวเหมือนเธอ อยากมีหูแมวเหมือนเธอค่ะ โอ้ย มันไม่อยากให้มีอ่ะไม่อยากให้มีด้วยไง พูดอะไรสวยอ่ะ ฉันเขินจังเหรอเหมียวอยากมีหูแมวเหมือนฉันไหมน่ารักจังเลย ถ้าสมมติพิมพ์คำเดิมอะตาเธอสวยจัง มันจะรู้ไหมตาเธอสวยจังแต่ AI มันก็น่าจะจดจำอะ อุ้ยมันได้ว่ะเธอสวยจังเหรอ โอเคชมแม่งไปเรื่อยๆนะ ยอแม่งไป ออกมาได้เท่านี้อ่ะ เธอเก่งจังเหรอ <laughs> หมดมุกแล้วจริงๆอะเธอเก่งจัง โอ้ มันใช้ได้คำว่าสวยแล้วอีเกินคำว่าสวยเนี่ยมันคืออะไรวะ สวยจัง สวยมากเหรอ เธอสวยมาก เหรอวะ เธอสวยมาก แต่มันอยู่90อยู่อย่างเงี้ยเหลือ9แล้วเนี่ย ทำไงดีวะ ถ้าสมมติว่าเธอน่ารักอ่ะ มันจะมากกว่าคำว่าสวยป่ะ เธอน่ารักจัง อ้าว แต่เธอสวยเหมือนเดิมก็ได้อ่ะ เธอสวยมาก อ่ะ ไม่อยากน่ารักเนาะ สวยมากก็สวย เราก็ต้องคิด <coughs> เธอทำให้ฉันใจเต้น โรคจิตว่ะ เธอทำให้ฉัน ใจเต้น อ้าว ต้องพิมพ์มาว่าฉันตกหลุมรักเธอเหรอ ฉัน ตกหลุมรักเธอ ค่ะ เอ้า พิมพ์ผิดเหรอวะเนี่ย ไม่โอ้พิมพ์ผิดอะขอโทษ ขอโทษได้ปะล่ะ เธอ สวย จัง โอ้ย เหลือ3เองว่ะ ฉันตกหลุมรักเธอแล้วกัน ฉันตกหลุมรักเธอ โอเค อ้าวฆ่ากูเฉย ชมก็ฆ่ากูเฉย บ้า บ้าปะเนี่ย ชมก็ฆ่ากู เออ มันบ้าเนี่ยว่ะ โอเค เรารู้แนวทางแล้ว สวยจัง มาคำถามแรก เธอสวยจังก่อนเลย มันจะได้รู้แล้วรู้รอดไปเลย เธอสวยจัง ทุกคน อ่านเสร็จแล้วอย่าลืมไปอ้วกนะคะ มันจะทำยังไงได้วะ จริงเหรอ คุณกำลังตกหลุมรักฉันตั้งแต่แรกเห็น ช่างมีเสน่ห์เหลือเกิน ฉันดีใจที่ได้จับใจคุณ <laughs> ไม่ทัน ไม่โอ้งงเลย อะไรของมึงเนี่ย
เออ เธอ เคย อยากออก ที่นี่ไหม ออกจากดิ ออกจาก ที่นี่ไหม เอ้ยโหทำไมภาษาไทยมันเป็นงั้นวะ งั้น ฉันจะอยู่ ที่นี่ กับเธอตลอดไป เลย ฉันจะอยู่กับเธอ ชั่วนิรันดร์ ดูแบบโอ้ อ้าว <laughs> กูอยู่ด้วย เอ้ยทำไงดีวะ ต้องพิมพ์ว่าฉันจะอยู่ กับเธอ จน วันตาย แย่กว่าเดิมเนี่ยฮะ ทุกคน ผ่านเฉย โอ้ my god ผ่านได้ไงวะ กว่าจะผ่าน ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ part ต่อไปก็จะเป็น2หนุ่มใจเกเร Dangerous นะคะพ่อหนุ่มอันตราย2คน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บาย